ไม่แก่ไงแก แก่แล้วจ้า
<laughs> อ่ะว่าตามนะ
อีน้อง
กราบแม่ยังกราบพ่อกับแม่ก่อนกราบยัง
จ้า
ตาแฟนด้วยไม่มาล่ะ
อาวุโสอะไรก็ได้อ้าวนะว่าตาม กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมทั้งสามนี้
กรรมทั้งสามนี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้สบประมาทพลาดพลั้ง
ได้สบประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกินต่อหน้าก็ดี
ล่วงเกินต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
แกล้งก็ดี
แกล้งก็ดี
หรือมิได้แกล้งก็ดี
หรือมิได้แกล้งก็ดี
ขอท่านจงอโหสิกรรมนี้
ขอท่านจงอโหสิกรรมนี้
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
นับแต่นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
จนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน
จนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน
ณปัจจโยโหตุ
ณปัจจโยโหตุ
อ้าวกราบหนึ่ง อ่าทีนี้ก็ยืนขึ้นนาคยืนขึ้นนะยืนขึ้นอ่ะ โยมก็ขึ้นไปรอข้างบน เอายืนวันทาก้มคอมๆหน่อยเป็นวันทาเออเอานะ มาตามนะนาค วันทามิ
วันทามิ
อาลาเม
อาลาเม
พัตเสมายัง
พัตเสมายัง
โพธิลุกขัง
โพธิลุกขัง
เจติยัง
เจติยัง
สัพพังเมโทสัง
สัพพังเมโทสัง
ขมัทเมพันเต
ขมัทเมพันเต
โอเคไป ขึ้นโปรยทาน